มาแป้งที่รักคื้คักคุกคิดทะลุอะไรอีกคิกคิคุกครับป้งพอแล้วพลันน้ำลายเต็มหน้าหมดแล้วเราเชื่อเสมอว่าพลังนี้เกิดจากความรักของเราสองคนไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหนเป้งก็จะมีพลังทะลุผ่านตัวกลางอะไรก็ได้มาหาเรา หยุๆๆดเฉยนี่เปนคนไข้เป็นร้อยรู้ป่ะถ้าหมอจดอาการมั่วๆคนไข้าตายได้นะ Bp แปดสิบฉลาดสมาธิเผาร้อยสามสิบ Bp แปดแผลงเนี้ยเฉีย <p> ดความตายมากที่สุดวินาทีเดียวอาจทำให้คนไข้าตายได้ครบสองอาทีเปลี่ยนคนปั๊มค่ะปั๊หมหัวใจง่ายๆถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็ไปถอดชุดกาวทิ้งพี่เป้งสอนผมว่าถ้าชีพจรหยุดเต้นอ่ะชีวิตมันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณภรรยาชาร์ดวเวอชั่นร้อยยี่สิบจูแต่ถ้าพี่ช่วยอ่ะมีโอกาสรอดเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต เล็กศิริเคจีเอาไปอย่งบุแบ๊กเลยรักษาคนไข้ไม่เสร็จเลยใช้พลังทำไมแล้ขอโทษเออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมพี่เริ่มสับสนแล้ววะวันนี้เป้งอุทิตตุลให้กปการเป็นหมอจริงๆหรือแค่ว่าไม่รักไม่แคร์พี่แล้วแล้คนรักกันมันต้องแคร์กันปะวะทำตามหัวใจเลยพี่ บอกทุกอย่างทั้งหมดเลยทุกอย่างที่เป็นปัญหาระหว่างพี่กับเขาอ่ะดูเลยใจเธอวันนี้ไปเป็นของใครห้ามบม่เจออยากเจี๊ยบคุณมีพลังวิเศษหรอแกยังเชื่ออยู่ไหมพลังเกิดจากความรักของเราสองคนฉลับเป๊ะฉลับเป๊ะฉลับเป๊ะ มันมันจะตกหลุมรักอะ่ะแค่นาทีเดียวมันก็ได้ปะพี่เป้งกับพี่ทานตะวันเขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่เด็กนะมันจะเป็น,ก,นกีนข่ข้ออุะแค่เสนอตัวเป็นชอยให้เขาเลือกว่ามีคนที่รักเขามากกว่าที่นี่ก็ช่วยชีวิตคนกันถ้าตามผู้ชายมาเราออเอหมอเอเอฉันชอบพีเ่เป้งอะพี่แฟนหมอเป้งขอคุยได้เลยดิน้องอยู่ในความดูแลของเราเลิกสร้างปัญหาได้แล้ว รอแกเราคิดถึงแกตลอดเวลาแต่ทุกครั้งที่แกไม่ว่างเราจะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกนาทีที่เรารอแกกำลังไปต่อชีวิตคนอื่นอยู่แกอยากให้เราเลือกได้ไหมแกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะเราไม่เห็นต้องเป็นหมอตลอดเวลาเลยนี่ต้องถามตัวเองปะจะ <Everything. S 2> ชอบผมเพราะอะไรตั้งสิบห้าปีอะ ถ้ามันใช่มันใช่ไปนานแล้วแหละพี่น่าจะไม่มีหัวใจแต่เราต้องไปหดเจ็บก่อนใช่ปะแค่ถึงจะอยากว่าหาเราว่างอะหนูอยากตายผมพยายามช่วยเองผมแต่ดีแล้วแต่พวก็ราอะไรไม่ได้เลยมันคุ็นค่าแต่คู้อยู่คนนั้นตายไองวันนี้ห้ามไม่ใครตายบ้าง ก็คิดถึงความรักว่ะ